นี่นี่หัวแดงห้าสิบหัวแดงห้าสิบอุ้ยอาร์มเต็มเลยเต็มเลยหนีเลยโอ้เราตายว่ะพี่ว่าเราตายพี่บอกเลยเราตายอาร์มพี่ว่าเราตายว่ะพี่ว่านะโอ้ดีนะพี่เห็นก่อนดีนะพี่เห็นก่อนไอ้เหี้ยโอ้ยรอฮิวรอฮิวไม่เห็นอ่ะฮิวตายแม่งเอ้าเอ้าหล่นเหรอ
มันโดนกระแทกพี่อีกแล้ว
ไอ้เหี้ยตกผาไปเลย
โอ้โห
รอรอตี
ซอยซ้ำซอยซ้อน
อีกแล้วเหรอ
ก่อนรอ
จริงๆเลย
รอตีก่อนเออเออทอนเนี้ยอามยิงเลยยิงกระโหลกมาเลย
อุ้ยครึ่งหลอด
หลอด โดนด้วยเหรอเรียกแล้ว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 ลูกน้องเลยเอาลูกน้องก่อนไปลูกน้องก่อน
มันไม่มาสองอ่ะพี่พี่อ้ำอ้อมมาข้างหลังแล้วนั่นน่ะอ่ะไม่ใช่โอ้ยอย่างนี้จำจำเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่ก็อยากรู้ว่าถ้าปืนใหญ่จะล่วงเลยเหรอวะได้ไหมอาม
ไม่ชักเออ
อืออื อเอาปืนใหญ่จะแตกไหมบางระจันจะพ่ายไหมโอ้ยพี่เจอไอ้โทไอ้โทสอง
อุ้ยต่อสองต่อสอง
อามอามไม่ไหวอามไม่ไหวโอ้ยอามไม่ไหวพี่ไม่ไหวอามพี่ตายพี่ตายพี่ตาย
กระเด้งเลย ลงกระเด้งเลย
พี่พี่หนีก่อนพี่หนีก่อนพี่ตายไปแล้วปืนใหญ่แตกบางระจันแตกแล้วอาม
โอ้ย มามามาเลยพี่อ้ำ
บางระจันแตกจันแตกแล้วอาม
ตายดูพี่อาร์นี่โคตรเตือนอ่ะว่าพี่อาร์จะรอดหรอวะได้
ถามบุ๊กเลยบุ๊กได้ดูจอพี่ปะ
ดูดูเออพี่อาร์ลายเดียวกันเลยพี่
ถามถามบุ๊กอีกแม่งเยอะขนาดไหน
กระตุกกระตุกกระตุกวิ่งวิ่ง
โอ้ยคือมันมันโหดตรงมันมีผีเว้ยไม่ไหวว่ะมันผีมันอยู่แบบนี้น่ะ
เดี๋ยวมันมาเดินไป แล้วก็ผีผีผีเฮ้ยพี่อาร์พี่อย่างผิวอ่ะผิวชิบหายออกโขดหินรอดพี่ตรงนั้นอ่ะเออเออ
โอ้โหดีรอด